สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมซินเวอร์นะครับ กับในรายการยูโร 2020 นัดชิงชนะเลิศครับ ระหว่างอิตาลีกับทางด้านทีมชาติอังกฤษ โอ้โห บทสรุปนัดชิงชนะเลิศ ทางด้านยูโร 2020 นะครับ นัดชิงอย่างที่เราทราบกันดี นั่นก็คืออิตาลีกับทางด้านทีมชาติอังกฤษ โอ้โห เป็นการโคจรมาเจอกันอย่างแบบ ยากนิดหนึ่งสำหรับทั้งสองทีมในการผ่านเข้ารอบนี้มาได้ ทั้งสองทีมในรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ อย่างที่เราทราบกันดี ทางด้านอิตาลีที่เจอกับ สเปน นะครับ ก็ผ่านเข้ารอบมาโดยการดวลจุดโทษ เช่นเดียวกับทีมชาติอังกฤษที่กว่าจะผ่านเดนมาร์กมาได้นะพวกเขาต้องยื้อถึงในช่วงต่อเวลาพิเศษ และวันนี้นะครับ เต็งหนึ่งของรายการอย่างอิตาลีต้องมาเจอกับเต็ง 2 ของรายการนี้นะครับ อย่างทีมชาติอังกฤษ ที่เปอร์เซ็นต์ทีมเต็งเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ 8 ทีมนะครับ ตั้งแต่รอบ 8 ทีมทุกคนก็ยกให้อิตาลียืนเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ในรายการนี้ อังกฤษนะครับยืนเป็นเต็ง2นะครับนับตั้งแต่รอบ 8 ทีม โอ้ก็ถือว่าโคจรมันเจอกันอย่างถูกที่ถูกเวลาจริงๆ แล้วที่น่าสนใจนั่นก็คือการแข่งขันของคู่นี้ครับ แข่งขันที่เวมบลีย์สเตเดียมในประเทศอังกฤษ นั่นเองครับ ก็พูดกันง่ายๆเลยนะ พูดกันง่ายๆทีมชาติอังกฤษเองนะครับ ทำการแข่งนัดชิงในบ้านของตัวเอง นั่นคือข้อได้เปรียบของอังกฤษเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้ครับ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเลยครับสำหรับทางด้านอิตาลีที่มาในระบบ 4-3-3 เป็นระบบแบบเดียวเด๊ะๆในรอบ 4 ทีมสุดท้ายเลยนะครับสำหรับอิตาลี ส่วนทางด้านทีมชาติอังกฤษก็เป็นในรอบ 4 ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันเราอิง line up มาจากนัดนั้นนะครับ อังกฤษมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ โอ้โห นี่ถอดแบบมากันเด๊ะๆเลยครับ เปลี่ยนแค่อย่างเดียวคือเบอร์นักเตะที่มันจะไม่ตรงต้องขออภัย โอ้โห แต่ถอดมาก็ไม่ละเอียดนะฮะเมสันเมาส์ยืนเป็นปีกซ้ายเฉยเลยครับ น่าจะเป็นข้อผิดพลาดของเกมต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้เรานะครับในช่อง ZSilver นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ดูคู่จำลองแมตช์มันๆนี้ได้นะครับ ในช่องเรานะครับนัดชิงชนะเลิศยูโร 2020 นะครับ อิตาลีกับทีมชาติอังกฤษ อิตาลี 4-3-3 อังกฤษ 4-2-3-1 ครับ โอ้โห น่าสนใจ อิมโบเบเล่พลิกมาสวยแล้วตอกส้นให้อินซิเย่ครับ อินซิเย่ไปให้มาที่เอเมซอน แล้วก็อินซิเย่ขึ้นที่เอเมซอนพาเมรี่ครับ
Chance to whip it in here.
อินซิเย่จะหนีซาก้าได้หรือเปล่าครับอินซิเย่ อินซิเย่คืนที่เอเมซอน
Emerson.
ให้กับจอร์จินโญ่ครับ จอร์จินโญ่โอ้โห นี่จอร์จินโญ่ถูก ได้รับคำชมอย่างมากเลยนะครับในศึกยูโรเขาโดดเด่นจริงและดูเมสันเมาส์โยนให้กับบูกโยซาก้าครับมาแล้วครับซาก้าดวลกับเอเมซอนซาก้าเปิดให้กับแฮร์รี่เคนพักอกแล้วจ่ายมาที่เมสันเมาส์ เมสันเมาส์คืนก่อนที่วอลเกอร์ เจอปั๊มโดย ทางด้านเอเมสันแหละครับนักเตะเชลซีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เมาส์กับเอเมสัน เมสันเมาส์ เมาส์เล่นกับวอลเกอร์ วอลเกอร์ยึกหน่อยคืนที่ซาก้าครับ วอลเกอร์ มาที่บูกโยซาก้าวอลเกอร์จะเปิดแล้วครับวอลเกอร์ พลิกมา1 step วอลเกอร์กระชากมาลูกนี้ครับ จะรอเปิดครับวอลเกอร์ บูกโยซาก้า ซาก้า รอที่จะเปิดนะครับเล่นกับเมสันเมาส์ครับเมาส์ไปเปิดกันติดเคลินี่มงเคลียร์ออกมาดิคันไรดักได้ให้กับซาก้า บูกโยซาก้า ซาก้าเล่นกับวอลเกอร์ครับโอ้โหดันสูงมากครับวอลเกอร์ให้มาที่เมสันเมาส์ตรงกลางมีครับฝากมาที่วอลเกอร์ก่อน ขอกันไปกันมานะครับขวาสุดนี้แบบยังไม่จ่ายเลยแล้วดูเมสันเมาส์ซ้ายต้องคืนซาก้าครับซาก้าให้มาที่วอลเกอร์เปิดมาเคนยิงเรียบร้อย1-0จากแฮร์รี่เคน โอ้โหสุดจัดเลยครับจังหวะนี้ของแฮร์รี่เคนครับ สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ หมดจดทุกหย่อมหญ้าครับคมจริงๆวอลเกอร์เปิดโค้งมาแฮร์รี่เคนกระโดดบอลเล่เลยครับกลางอากาศโอ้ยิงเข้าไปเสาไกลดอนดารูม่าไม่ทันตั้งตัวเลยครับโอ้โหยิงคมจริงแฮร์รี่เคนครับ โอ้สมกับแล้วครับสัญชาตญาณกองหน้าที่แท้จริง ขึ้นนำแล้วครับทางด้านทีมชาติอังกฤษจากแฮร์รี่เคน หมายเลข15คนนี้นี่เองครับ
So the match has restarted. 1-0 here.
เอากับเขาสิครับขึ้นนำเร็วสักด้วยนาทีที่16ครับผ่านมาไม่กี่นาทีเอง โอ้ถูกใจทีมชาติอังกฤษแน่นอนครับ
Lorenzo Insigne.
อินซิเย่จ่ายมาก็ยังติดครับจังหวะของเมสันเมาส์ มาให้
Phillips.
ที่ฟิลิป เล่นกับ เมาส์
Here's Mount.
ดิคเคนไรส์ ไล เคนมงมาซาก้า
Harry Kane.
ดิคเคนไรส์ เล่นกับแฮร์รี่เคน
He's using his strength to good effect.
เคนยัง ใช้ความใหญ่และเปิดให้วอลเกอร์ไม่ล้ำหน้าด้วยครับคายวอลเกอร์ชิปให้เมสันเมาส์มงโอ้ย
Walker. He was going to score with that effort.
เกือบ แล้วครับทางด้านเมสันเมาส์ครับ
Cross, and he gets it
โอ้กระโดดมงเดียวๆคนเดียวก็ดีมันไม่ตรงกรอบครับ
wide.
โอ้โหดีแล้วครับทางด้านอิตาลีถ้าตรงกรอบนี่มีหนาวแน่นอนครับ โอ้โห อิตาลียังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะ ดอนดารุมาเปิดมาอิโมบิเล่คือที่จอร์จินโญ่ให้มาที่เฟลติครับ
Jorginho. Here's Insigne.
อินซีเย่ให้มาอิโมบิเล่
Ciro Immobile.
เวลติ คิรินี่ ยาวๆมาที่อิโมบิเล่ครับ
Immobile now. Getting the ball forward.
อิโมบิเล่ หาเหลี่ยมจะจ่ายอยู่อิโมบิเล่ไปเองครับอิโมบิเล่
Immobile.
ขวาของเขาจะซัดไกลหรือเปล่าไม่กล้าไป ครับโอ้โหจอร์จินโญ่ให้มาที่อินซีเย่
Getting away patiently, looking for an opening.
อินซีเย่มาที่เอเมซันครับเปิดยาวๆมาบาเรล่าไม่ถึงแต่รุกชอมงเคลียร์ออกไป
Decent delivery. Very effectively.
โอ้โหในสนามเล่นเวฟกันใหญ่นี่บรรยากาศทั้งของจริงทั้งในเกมเต็มไปด้วยแฟนบอลนะครับ ทั่วสนามเวมบลีย์สเตเดียมเลยทีเดียว เวลติ จะคนฟรีคิกครับ เล็งแล้วเปิดพุ่งมาอิมโบไปเลยไม่ถึงจอห์นสโตนมงทิ้งออกไป
Unfortunately.
แถว2เป็นสเตอร์ลิงครับทีมชาติอังกฤษที่เก็บได้ให้มาที่วอลเกอร์ วอลเกอร์คืนมาก่อนที่ดิ แคนไรซ์
Declan Rice.
วอลเกอร์ให้มา
Harry Maguire now.
ให้ลิแม็กควายเล่นกับวอลเกอร์เปิดมาหม่งคืนไปเลยครับซาก้าวอลเกอร์
Saka. Walker. Rice with it.
ดิแคนไรซ์ ไรซ์ขนานมา ให้กับบูโกโยซาก้าขึ้นเกมฝั่งบูโก
Bukayo Saka.
โยมากกว่าสเตอร์ลิงนะครับบูโกโยซาก้ากระชากมาหนึ่งจังหวะซาก้าพร้อมที่จะเปิดแฮร์รี่เคนอีกแล้วครับโอ้ยดีครับที่โบนุชชี่กันถึงก่อน
Declan Rice. Continues his run. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
อ๋อขออภัยครับ เป็นเคลินี่นะที่ถึง บอลก่อนทางด้านเคน กระโดดสกัดทั้งคู่เลยครับ ในสนามก็เล่นเวฟกันอย่างเมามัน นะคนที่จะเตะมุมให้กับทีมชาติอังกฤษนั่นคือเมสันเมาส์ครับมีราฮิมสเตอร์ลิงประคองอยู่เล่นลูกสูตรครับสเตอร์ลิงเล่นกันสั้นๆสเตอร์ลิงเปิดโค้งมาเตะมุมต่อเนื่องครับนะ ติดรอเลนโซนะครับ เมสันเมาส์จะเตะมุมจังหวะของเจ้าตัวครับเมาส์เล่นสั้นๆกับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเปิดมาก็ยังโอ้โหเป็นแฮนด์บอลครับ โอ้หรือเปล่าน่าจะแฮนด์บอลแหละครับ ทีมชาติอิตาลี โอ้โหทีมชาติอิตาลี เสียนะครับเสียฟรีคิกระยะ ได้ลุ้นจริงๆให้กับอังกฤษเฉยเลยครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับพวกเขาชนะจุดโทษมาได้แล้วเปิดมาไม่ได้มงเป็นอิมโบเบเล่ครับที่มงเคียวไปโอ้อังกฤษยังบุกต่อเนื่องโอกาสยิงของอิตาลีแทบไม่มีโอกาสเลยครับ ดิรอเรนโซ ปีกแบ็คขวาของอิตาลีก็แจกแฮนด์บอลไปไปดูลูกนี้จะมีลูกสูตรหรือเปล่ากับเมสันเมาท์ เมาท์ครอสมาไม่ถึงเคนครับเป็นดิรอเรนโซที่เคลียร์ออกมาดีแคนไรซ์ให้มาที่แม็กไกวแฮร์รี่แม็กไกว พาบอลขึ้นหน้ามาครับแม็กไกวรอที่จะเปิดโค้งมาม่งเคลียร์ไปก่อนครับเอเมสัน แล้วแถว2จอจินโย เวลติ ให้มาที่อิมโมเบเล่ กับหลังที่จอจินโยครับ ดีดไซก้อยให้อินซิเย่ฮะ อินซิเย่กระชากมาจังหวะนี้อินซิเย่เปิดโค้งอิมโบไม่ถึงครับติดทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ด โอ้โห แล้วเปิดเร็วมาแฮร์รี่เคนหม่งให้เมาไม่ทันเลยครับ เข้าทางอิมโมเบเล่ ให้มาที่เวลติมาบาเลล่าจ่ายให้กับทางด้านคีเอซ่าล้มไปพิไม่ว่าอะไรครับทางด้านบาเลล่าพยายามที่จะไล่ลูกชอ บาเรล่าลูกชอต้องคืนที่พิกฟอร์ดครับ จอห์นสโตนส์ วอลเกอร์ มาที่ซาก้าแฮร์รี่เคน ให้กับบูกโยซาก้าครับเคนอีกครั้งหนึ่งเปิดมาก็ยังติดจอจินโยให้เร็วที่บาเรล่ามาฝั่งขวาบ้างครับคีซ่า เล่นกับบาเรล่าเปิดมาโอ้โหสวยครับ รอเรนโซ ดีรอเรนโซ พลิกเข้าซ้ายโอ้โหอิตาลีเสียบอลจนได้ครับ แล้วชอกับแม็กไกวเจอไล่สูงครับ pressing สูงจริงครับอิตาลี แล้วคืนพิกฟอร์ดอีกแล้วครับจอร์แดนพิกฟอร์ดเล่นสั้นๆ แม็กไกวชิปให้กับชอ ขนาดเส้นมาที่ราฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงได้สตาร์ทเครื่องครับสเตอร์ลิงสตาร์ทมาแล้วสเตอร์ลิงสตาร์ทจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษสเตอร์ลิงเปิดยับมาเลยเคลียร์ทิ้งก่อนโมโนชีแถว2แฮร์รี่เคนมองให้กับสเตอร์ลิงคืนที่เคนทำช้าครับโอ้ยฝากมาให้กับชอรอที่จะเปิดแต่ก็ล้ำหน้าแล้วครับลูกชอ โอ้ทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับท่านผู้ชม เปิดยาวขึ้นหน้ามาแม่มงเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนแล้วเทนนิคไรส์ ให้พิฟิลิปคืนหลังมาที่จอห์นสโตนสโตนจะเปิดก็ยังติดครับ
The first half draws to a close.
โอ้โห เป็นเกมที่ไม่ได้พักหายใจหายคอกันเลยทีเดียวเชียวนะแต่ว่าทางด้านทีมชาติอิตาลีแทบจะไม่มีโอกาสยิงกับอังกฤษเลยเป็นอังกฤษที่บุกฝ่ายเดียวครับใส่อิตาลีแบบไม่ยั้งโอ้โหทั้งเสียงแฟนบอลในสนามครับยังไงก็ตามไปติดตามครึ่งหลังกันดีกว่าครับทุกคนครับ แม่เป็นเกมที่ถือว่าเมามันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับทางด้านอิตาลีเองกับทางด้านอังกฤษเองโอ้โห แทบจะไม่พักหายใจหายคอเลยทีเดียวนะฮะ โอ้เส้นทางการเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศนะ Road to the Final Euro 2020 อิตาลีเองก็ไม่ง่ายนะครับ เช่นเดียวกับอังกฤษที่รอบ 8 ทีมเหมือนจะง่ายแต่รอบ 16 ทีมอย่าลืมนะครับว่าเขาเจอกับทางด้านเยอรมัน โอ้แล้วทำผลงานได้อย่างดีทะลุเข้ารอบชิงแต่จังหวะของดีรอยโซเปิดมาเข้ามือพิกฟอร์ดครับโอ้โหเปิดหวังผลนะเปิดเข้ามือประตูให้โมเบเล่โฉบก่อนถึงประตูแต่แฮร์รี่เคนก็เสียบอลให้ได้ดิรอเลนโซมาที่โบนุชียกมามงตั้งคืนที่โบนุชีเลยครับ เวลติอีกครั้งหนึ่งกับโบนุชีเวลติให้มาที่บาเรล่าเปิดมาชอมงให้กับจอห์นสโตนชอคืนมาที่จอร์แดนพิกฟอร์ดครับ โอ้พิกฟอร์ด เลี้ยงมาแบบนี้อันตรายครับยังไงจะเตะทิ้งจนได้ครับจอร์แดนพิกฟอร์ด บูกโยซาก้าออกครับแล้วก็ส่งจาดอนซันโชลงมาครับทีมชาติอังกฤษ เคซ่าเล่นกับลอเรนโซเสียบอลกับลูกชอให้กับสเตอร์ลิงราฮิมสตาร์ทเครื่องราฮิมสตาร์ทครับโอ้โหพุ่งมา2พุ่ง3พุ่ง3 4พุ่งของทางด้านสเตอร์ลิงหาจังหวะที่จะ cross มาเข้ามือดอนดารูมาครับโอ้ยแกเตะ cut back มาไม่ดีครับสุดท้ายอิตาลีวางบอลยาวมาเร็วแต่เป็นจอห์นสโตนที่ดักมาได้ดิแคนไรส์
Well, they must exercise caution standing off as they are.
โย นมาดิรอยโซก็ยังดักได้ครับ รอยโซกระดกให้กับเคลินี่จ่ายมาที่
Barella.
บาเรล่าให้มา ที่
Counter looks on here. Options available.
อิมโมเบเล่ โจของอินซีเย่ครับ อินซีเย่สายสุดมีเปิดมาให้เอเมสันพาเมรี่เอเมสันข้างในมีเปิดมาโอ้โหเข้าหน้าต่างครับ อันตรายอันตราย และเคซ่าออกครับแล้วน่าจะส่งใครครับเนี่ยไม่ค่อยคุ้นหน้าเลย หมายเลข25ครับแล้วเบอร์มันก็ไม่ตรงกับของจริงด้วยไง อ๋อเป็นเบราดี้ครับแล้วเปิดมาก็ยังดักได้ครับมงคืนพิกฟอร์ดครับเบราดี้นะครับลงมา แทนทางด้านคิเอซ่าครับที่ทำอะไรไม่ได้เลย และจอร์แดนพิกฟอร์ดเตะสาดขึ้นมาเคนพักอกให้กับเมสันเมาส์ เลยไปเลยครับเคนจะให้เมสันเมาส์ก็เสียบอลให้กับโบนุชชี่ มา วาเลล่าครับ โบนุชชี่ และเสร็จแล้วครับจังหวะของ ทางด้านบาเรล่าให้ที่เวลติ ขวาสุดมีเวลติหาเหลี่ยมจะจ่ายเวลติไม่มีเพื่อนเติมมาเสียบอลจนได้ครับโอ้แล้วเปิดมาติดจอจินโยครับแต่ก็แฮนด์บอลก็จอจิน ดิเกไรออกครับแล้วเอาแฮนเดอร์สันลงมาแทนครับโอ้โหจอร์แดนแฮนเดอร์สันน่าเหมือนของจริงเลยที่แฮนเดอร์สันมักจะเปลี่ยนกับดีแคนไรส์นะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ให้มาที่เมาส์เล่นกับเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันชิปมาหม่งเคนเล่นกับซันโชครับ ซันโชมาที่เฮนเดอร์สัน เคน เล่นกับเมาส์ เมสันเมาส์ เมาส์พาบอลไปเองครับเข้าทางซันโชสักด้วยครับจาดอนซันโช จาดอนซันโชคืนมาที่วอลเกอร์เล่นกับซันโช ซันโชหักให้กับวอลเกอร์ วอลเกอร์ไหลมาให้เฮนเดอร์สันครับจอร์แดนจะเปิดก็ยังติดคีรินี่ครับสุดท้ายเบลติลงมาช่วยเกมรับลึกเลยแต่จ่ายก็พลาดเหมือนกันเฮนเดอร์สันน่าจะตอกส้นจ่ายมาเล่นกับเฮนเดอร์สันล้ำหน้าครับโอ้โห เมสันเมาส์โอ้โห
That's how to rob them of possession.
พลาดเลยครับโหแล้วยกมาลูกนี้หม่งให้มาที่ชอฟิลิป แฮนเดอร์สัน ให้มาที่ฟิลิป
Promising attack this.
เมสันเมาส์ เมาส์ คืนที่แฮนเดอร์สัน
Harry Kane.
เคนเล่นกับเมาส์ ฟิลิปครับ ให้มาที่สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงฝากมาโอ้โหปล่อยออกเลยครับชอ เมสันเมาส์ครับออกแล้วฟิลโฟเดนลงมาแทนครับ
And with play stopped, they will make the change now.
จะจบด้วยสกอร์นี้หรือเปล่าครับทางด้านเกมนัดชิงชนะเลิศยูโร 2020 ครับ
Bonucci. Verratti.
เวลาตียกมาให้โอ้หม่งไม่โดนด้วยครับทางด้านน่ะ โอ้เบราดี้
Time is the great enemy.
หักตรงกลางให้บาเรล่าครับ บาเรล่ามาที่อิมโมบิเล่คุกคิกกันหน้าประตูสุดท้ายอังกฤษก็แก้ไขกันได้ครับ ยกมาฟิลิปมงคืนที่จอห์นสโตนให้มาที่ลุคชอ ลุคชอ เปิดยาวให้กับสเตอร์ลิงครับแต่ว่าโบโนชีดักได้ครับสุดท้ายผู้ตัดสินให้เล่นต่อน่าจะมีจังหวะแฮนด์บอลของทางด้านสเตอร์ลิงแต่มันได้เปรียบครับก็เลยต้องให้เล่นต่อเลย
Berardi has it.
เวราดี้คืนหลังมา
Bonucci.
โบนุชชี ยกลูกนี้ไม่ผ่านแล้วครับ ฟิลิป ฟิลโฟเดน โยนมาฝั่งขวาบ้างครับเติมมาสูงครับต้องมงสะบัดให้กับทางด้านแฮนเดอร์สัน โฟเดน เล่นกับสเตอร์ลิงครับฟิลโฟเดน แฮนเดอร์สัน จอร์แดนแฮนเดอร์สันมาที่ ซันโชเล่นกับวอลเกอร์ครับจาดอนซันโช คืนที่วอลเกอร์
Moving the ball effectively,
ตรงนี้กับแฮนเดอร์สันยกให้โฟเดนพักอกมาแฮร์รี่เคน เคนพลิกก่อนแล้วฟิลิปเล่นกับแฮนเดอร์สัน ฟิลิป ให้แฮนเดอร์สัน
And return to Henderson.
ไหลมาสวยครับเคาะกินเวลาเลยครับทีมชาติอังกฤษรู้แล้วครับว่าผลน่าจะจบอย่างนี้แน่นอน เวนลอตติออกครับแล้วส่งโลคาเตรี่ลงมาครับทางด้านอิตาลีช้าไปแล้วหรือเปล่าครับส่งมาแบบนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ให้มาโฟเดนเล่นกับซานโชได้แหวกมาซานโชจะเปิดหรือเปล่าน่าจะคืนครับ คืนไม่คืนด้วยครับเวลาผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับทีมชาติอังกฤษเฉือนเอาชนะอิตาลี1-0 ในแมตช์จำลองการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศยูโร 2020 รอบชิงนะครับผมยังไงก็ตามฝากกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับโอ้โหถือว่าลงคลิปเดือนนี้2คลิปแล้วถ้าอยากให้ลงอยู่เรื่อยๆก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับให้มันอยู่ให้มันถึง 50,000 Subscribe เร็วๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ทั้งกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณจริงๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ครับ See you.